สวัสดีครับผมเช้านี้ครูใหญ่พุงแตกครับมากับ แมงกะพรุนครับชุดใหญ่เลยครับผมสั่งมากิโลหนึ่งครับ บนน้ำจิ้มฮะ ยาวเลยครับวันนี้ มา การเสียเวลานะครับผมก็เช้านี้ก็ใส่เลยแมงกะพรุนครับ อือหือ มันกรอบ นุ่ม รสนี้จะเป็นรสมันเค็มนะครับ เขาจะล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ลองน้ำจิ้มอีก โต้แดดอ่อนๆเนี่ย ควันขโมง ลวกพอเหยาะๆนะ ต้มเคียงครับ ดริปกาแฟร้อนๆด้วยนะครับ เอียบๆเลย อืม แบบอุ่นๆ ลูกชายชอบก็เลยซื้อมานะครับพี่ว่าแกน เหลือกี่โลกิโลหนึ่ง นี่ผมลวกกินครึ่งโลครับ อีกสักชุด กรุบกรุบ ครับ อี พี นี้ก็ พบกันวันละนิด จิตแจ่มใสครับ สวัสดีครับ